โอ้สูตรนี้มาครบสามตัวบนสิบสามงวดแล้วนะครับเด่นห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสามนะครับเข้าเลขเจ็ดกับเลขสามดูตามลูกศรนะครับออกสามเจ็ดเจ็ดส่วนห้าหกศูนย์หนึ่งมาครบสองตัวล่างนะครับเลขห้ากับเลขศูนย์นะครับดูตามลูกศรนะครับออกห้าศูนย์ล่างนะครับ อันนี้ก็เดินมาแล้วสิบสามงวดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการคิดนะครับคิดสูตรมาครบสามตัวบนกับสองตัวล่างนะครับ ก่อนจะไปดูวิธีการคิดสูตรมาครบสามตัวบนและมาครบสองตัวล่างผมจะให้ดูสถิติก่อนนะครับว่ามันเดินมาครบสิบสามงวดจริงหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้มาครบสิบสองงวดพูดผิดนะครับมาครบสิบสองงวด ดูซ้ายมืออันนี้คือลำดับงวดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้คือลำดับงวดทั้งงวดวันที่หนึ่งมีนาเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสามนะครับดูด้านล่างนะครับ อ่ะมาดูงวดแรกก่อนนะครับ งวดที่ออกหกศูนย์หกข้างล่างเก้าสามนะครับ มาดูเลขเด่นห้าตัวก่อนนะครับ นี่นะครับเลขศูนย์นะครับนี่ต่อมาก็เลขหกนะครับ งวดต่อมาหกหกสองนะครับ มีเลขหกนะครับตรงนี้เลขสองนะครับมีนะครับ งวดต่อมาหกหกห้านะครับ อ่านี่นะครับหกกับห้านะครับ เก้าหกสองนะครับ นี่นะครับหกเก้านะครับมีเลขสองนะครับ ศูนย์สี่สี่นะครับมีเลขศูนย์นี่เลขสี่นะครับ ต่อมาสองสองหนึ่งนะครับ นี่เลขสองนี่เลขหนึ่ง ต่อมาแปดสี่สามนะครับ นี่แปดสี่สามนะครับมาหมดเลย อ่างวดต่อมาแปดหกสามนะครับ นี่มาหมดเลยแปดหกสามนะครับ งวดต่อมาสองศูนย์เก้านะครับ นี่สองศูนย์เก้านะครับ งวดต่อมาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ นี่เจ็ดเก้านะครับมาหมดนะครับงวดต่อมาเจ็ดร้อยนะครับ นี่เจ็ดกับศูนย์นะครับ งวดล่าสุดสามเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่มาหมดเลยนะครับสามกับเจ็ด ในงวดนี้เด่นสองสี่เจ็ดแปดศูนย์นะครับ ต่อไปสองตัวล่างนะครับ อ่าอันนี้สองตัวล่างนะครับมาครบสองตัวล่าง งวดแรกนะครับออกเก้าสี่นะครับแล้วเรามาดูเลขเด่นนะครับนี่นะครับ มาหมดนะครับเก้าสี่อ่างวดต่อมาสามเจ็ดนะครับ อ่าดูเลขเด่นนะครับมาหมดนะครับ งวดต่อมาห้าเก้านะครับนี่นะครับห้าเก้ามีนะครับมาหมดเลยศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ก็มานะครับดูเลขเด่นขวามือนะครับ นี่นะครับศูนย์ศูนย์เลขเด่นขวามือ อ่างวดต่อมาสามสองนะครับ ดูเลขเด่นนะครับสามสองนะครับมาครบเลยนะครับเลขสี่ตัว งวดต่อมาสามแปดนะครับนี่เลขเด่นสี่ตัวนะครับสองสามเจ็ดแปดนะครับมาหมดเลยสามแปด งวดต่อมาหกหนึ่งนะครับ นี่เลขสี่ตัวนี่นะครับเลขเด่นมาหมดเลยนะครับมาครบเลยหกหนึ่งงวดต่อมาสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับเลขสี่ตัวมีหมดเลยสองหนึ่ง งวดต่อมาห้าหนึ่งนะครับ นี่เลขเด่นสี่ตัวนะครับห้าหนึ่งนะครับ มาครบเลย งวดต่อมาสองสามนะครับ นี่นะครับเลขเด่นสองสามมาหมดเลยเลขเด่นสี่ตัวนะครับงวดต่อมาห้าหนึ่งนะครับ นี่ห้าหกศูนย์หนึ่ง มาหมดเลยห้าหนึ่งนะครับงวดล่าสุดห้าศูนย์นะครับ นี่เลขเด่นห้าหกศูนย์หนึ่งมาครบนะครับห้าศูนย์ งวดวันที่หนึ่งมีนานะครับนี่นะครับเลขเด่นแปดเก้าสามสี่ จะมาครบอีกหรือเปล่า ก็ลองจับวิดจับสลับดูนะครับ อ่าต่อไปเป็นการคำนวณนะครับโอ้ผมจะคำนวณมาครบสามตัวบนก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคำนวณ ครบสองตัวล่าง อ่าไปดูกันเลยนะครับ อ่าอันนี้คือผลรางวัลนะครับให้เรานำผลรางวัลงวดล่าสุดมาตั้งนะครับอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาคือสองตัวล่างอันนี้สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้ครั้งที่สอง ต่อมาสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับให้เรานำมาตั้งแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูวิธีคิดสูตรนะครับมาครบสามตัวบนดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ สูตรบอกว่าให้ใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยครั้งที่สาม อ่าแล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สาม บวกหลักสิบครั้งที่สามและบวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับผลลัพธ์บวกศูนย์ใครไม่บวกก็ได้นะครับแต่ทำให้ดูนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับพอบวกศูนย์เสร็จก็บวกสอง อ่าพอบวกสองเสร็จก็บวกสามพอบวกสามเสร็จก็บวกหนึ่งพอบวกหนึ่งเสร็จก็บวกสองนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับ ตั้งบวกให้ดูนะครับ อ่าสูตรบอกว่า ใช้หลักหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นคือเลขสี่นะครับ แล้วก็บวกหลักสิบบนคือเจ็ดนะครับ บวกหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับก็คือเจ็ด เจ็ดนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สามนะครับสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สามก็คือหกนะครับ สองครั้งนะครับบวกหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งนะครับก็คือห้านะครับ ห้า สามตัว แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งนะครับคือเลขศูนย์นะครับ อ่ะแล้วบวกศูนย์คงที่นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ใหญ่ๆก่อน นี่นะครับ มีเลขคงที่นะครับสีแดงๆนะครับเลขศูนย์นะครับ นะ ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตามที่บวกบวกศูนย์บวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกสองนะครับมาเริ่มบวกกันเลยนะครับ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดนำเลขหนึ่งมาบวกเจ็ดนะครับเท่ากับแปดนำเลขแปดมาบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้านำเลขห้ามาบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนำเลขหนึ่งมาบวกหกเท่ากับเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาบวกห้าเท่ากับสองนะครับนำเลขสองมาบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดบวกห้าก็เท่ากับสิบสองนะครับนำเลขสองมาบวกศูนย์ก็ได้สองนะครับแล้วสองบวก ศูนย์คงที่ก็ได้สองตัวเดิมนะครับ อ่าแล้วบวกสองนะครับเป็นสี่ อ่าสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับแปดบวกสองเท่ากับศูนย์นะครับ อ่านี่เด้อ มาครบสามตัวบน สอง สี่เจ็ด แปดศูนย์นะครับ ก็ลองจับวินจับสลับกันดูให้ได้สามตัวนะครับสามตัวโต๊ดสามตัวตรงก็ว่าไปนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้วสิบสองงวดนะครับถ้างวดวันที่หนึ่งมีนาเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสามนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลูกศรชี้ให้ดูนะครับ ว่านำหลักไหนนะครับมาบวกกัน สังเกตที่ลูกศรนะครับว่าผมใช้หลักไหนบวกกันนะครับ ให้ใช้หลักหมื่นนะครับสูตรบอกว่าให้ใช้หลักหมื่น นี่นะครับหลักหมื่นคือเลขสี่นะครับ แล้วก็หลักสิบบนนะครับหลักสิบบนคือเลขเจ็ดนะครับนี่เลขเจ็ดนะครับแล้วหลักหลักหน่วยบนสองตัวนะครับ หลักหน่วยบนสองครั้งนี่นะครับ ดูตามลูกศรเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามหลักร้อยครั้งที่สามก็คือเลขหกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สองครั้งนะครับ ร้อยครั้งที่สามสองครั้ง โอ้นี่นะครับ อ่าแล้วก็หลักสิบครั้งที่สามสามครั้งนะครับก็คือเลขห้านะครับนี่นะครับ เรานำมาตั้งแบบนี้นะครับ สามครั้งนะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่ก็คือตัวนี้นะครับนี่ อ่าส่วนเลขสีแดงคือเลขคงที่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับเลขคงที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วผลลัพธ์มันก็ได้สองสี่เจ็ดแปดศูนย์ อันนี้คือมาครบสามตัวบนนะครับเด่นห้าตัว นะครับก็ลองพิจารณากันดูเด้อ อ่าไปต่อกับมาครบสองตัวล่างนะครับอ่าวิธีคิดสูตรอยู่ด้านล่างนะครับมาครบสองตัวล่าง นะครับ สูตรเราว่าให้ใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็ใช้หลักหมื่น สามครั้งใช้หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งผลลัพธ์บวกศูนย์ใครไม่บวกก็ได้นะครับ หลังจากบวกศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อจาก เลขหนึ่งก็บวกสี่นะครับ ต่อจากบวกสี่ก็บวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งและคำนวณให้ดูนะครับพร้อมกับใช้ลูกศรชี้ให้ดูนะครับ ใช้หลักแสนสามตัวนะครับสามครั้งนะครับแปดบวกแปดบวกนะครับแล้วก็บวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับหลักหมื่นคือเลขสี่นะครับ นำมาตั้งสามครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็หลักหน่วยล่างคือเลขศูนย์นะครับหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับคือเลขหกนะครับหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับคือเลขสามนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามก็คือเลขหกนะครับ แล้วก็บวกเลขคงที่เลขศูนย์ ใครไม่บวกก็ได้นะครับเลขศูนย์ เลขคงที่เป็นสีแดงนะครับ เออ ขยับมาทางนี้ มันจะล้น อ่าบวกกันเลยนะครับ แปด สอง สิบหกนะครับ นำเลขหกมาบวกแปดเป็นสิบสี่เนาะ อ่าแล้วก็นำเลขสี่มาบวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกสี่ก็เท่ากับเท่ากับสิบสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สามบวกศูนย์ก็ได้สามเท่าเดิม สามบวกหกก็ได้เก้า เก้าบวกสามก็ได้สองนะครับ แล้วก็สองบวกหกเท่ากับแปดนะครับแปดบวกศูนย์คงที่นะครับก็ได้แปดตัวเดิม แล้วก็บวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า เก้าบวกสี่นะครับก็ได้สามนะครับ สามบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับโอ้เตลิด ปึ๊บ มันใหญ่เกิน อ่ะนี่เอาประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะนี่นะครับมาครบสองตัวล่างนะครับแปด เก้า สาม สี่ อันนี้เดินมาแล้วสิบสองงวดทั้งงวดวันที่หนึ่งมีนาจะครบเป็นสิบสามงวดนะครับจะกลายเป็นสิบสามงวด ก็ลองพิจารณากันดูนะครับเดี๋ยวจะทำลูกศรชี้ให้ดูนะครับ หลักแสนสามครั้งนะครับหลักแสนคือเลขแปดนะครับ นี่นะครับหลักแสน หลักแสนสามครั้งนะครับ นี่นะครับแล้วก็หลักหมื่น หลักหมื่นสามครั้งหลักหมื่นคือเลขสี่นี่นะครับ ตามนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยล่างคือเลขศูนย์นะครับดูตามลูกศรเลยตามนี้เลยนะครับนำมาตั้ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนี่ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขสามนี่นะครับตัวนี้ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามก็คือเลขหกนะครับตัวนี้นะครับ อ่า แล้วบวกเลขคงที่เลขศูนย์นะครับ อ่าก็จะได้แปดเก้าสามสี่ มาครบสองตัวล่างนะครับ อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ หากชื่นชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับ อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อขอให้ถูกสามตัวตรง สามตัวบนนะครับสามตัวตรงและก็สองตัวล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ